บัดนี้ เว้าถึงเรื่องแม่ใบแม่ใบเพิ่นมาหาแม่เฮียงดูบ่
มันบ่ใครมาเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ อืม แม่ใบนี่เพิ่นก็บ่ใครมา
เพิ่นมาเพิ่นเอาช้างมานั่น
เออ
เพิ่นเอาช้างมาสองตัวเด้อ
แม่ใบล่ะ
เออพากันเอาช้างมาสองตัวยายใบเป็นคนขี่ช้างอันก่อน มันยายทุ่มกับปูดำ ปูดำนั่นปูดำเป็นคนขี่ยายทุ่มเป็นคนขี่ซ้อนกับอัน ปูดำมาช้างสองตัว
โอ้อืม
ช้างสองตัวมานำกันเฮียงกันมาช้างสองตัวนะ
สร้างสองตัว
เออช้างสองตัวเฮียงกันมา
เออ
วันนี้มาเรามาจอดอยู่หน้าบ้าน มาจอดอยู่เอาไว้อยู่หน้าบ้าน19
อืม มาหยุดอยู่หน้าบ้าน
เออมาจอดอยู่มาเอาไว้อยู่หน้าบ้าน19
เออ อันเอา อยู่บ้านเลขที่19
เออหน้าบ้านอันบ้านเลขที่19
เออหมองหันมันมีหม่องผูกสร้างติ
แม่นมองปลูกสร้างอยู่หั่นเอาไว้สร้างไว้หั่น้
โอ
เทื่อ
อืม
สร้างมาหั่นสองตัวเอาปลูกไว้
โอ
บ้านเลขที่ 19
้ เออ
สร้างสองตัวเด้อพี่น้อง
เออ
มาสร้างสองตัวยายใบเป็นคนขี่ตัวหนึ่ง
เออ
บัดนี้ปูดำกับยายทุ่มมานำกัน เราสร้างมาสองตัว
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ผูกไว้เพิ่นก็พากันมา
เออ
มาแล้ว หาข้าวหาน้ำเพิ่นกินเบิดซุคนนั่นล่ะ
อืม
กินข้าวแล้วเพิ่นก็พัก มีเฮียงกับพวกเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ
อืม
เพื่อสิเอาน้องนอนเพื่อสิแล้วเพิ่นเอาไปนอนเพื่อสิได้ แล้วหน้าที่เจ้าของ
เออ
ไปหาข้าวหาหยังเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เลย ก็นอนอยู่นี่ละนอนอยู่พี่ละเพิ่นบ่ได้เมือ
โอ้เหมือนว่าเมื่อนี้เพิ่นนอนอยู่หั่นเพิ่นบ่พากันกลับ
แม่นเพิ่นก็เลยบ่รีบ
บ่แม่นสิอยู่ฮอดจนเลขออกพุ่นติ
บ่สิเมืออยู่
อ๋อ
สิเมือก่อนอยู่
โอ้เพิ่นสิเมื่อก่อน
แม่นสิเมือก่อน
เออ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเฮ็ดบุญเนาะ
เพิ่นบ่อยู่เพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญเพิ่น
เออบุญกฐินกำลังหลายแม่นบ่
กฐินเพิ่นผ่านมาแล้วเด้
เอ้า
ของเพิ่น
ของเพิ่นผ่านมาแล้วบ่
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นออกพรรษาออกพรรษาว่าแม่นออกพรรษา
เออออกพรรษานั่นก็สิมีกฐินตัว
บ่ได้พรรษาก็มัน อันมันออกพรรษาก่อน
เออ
ออกพรรษาหมดน่ะ
เออออกพร
ออกพรรษาแล้วนั่นล่ะ
เออ
พอยายเพิ่นมาเด้
โอ้ แม่ของยายทุ่มมา
เออ
อืม ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็เลยมาอั่นมาเยี่ยมมายามกันว่าติ
ไปลูกสาว เยี่ยมลูกสาวเพิ่น
เออ บัดนี้ถุงเงินนี่ไปหาเพิ่นจักเที่ยบ่
ตรงนั้นบ่ได้ไปหายายเทื่อเด้ค่ะ
พักนี่บ่ไปเลย
บ่ไปเลยบ่ได้ไปหายายไปไหนไป
เอาละซีกุมารอยู่หั่นบ่
ที่กุมารก็อยู่หั่นล่ะนำยายทุ่ม
อยู่นำยายทุ่มอยู่นำยายใบ
ยังยายทุ่มยังยายทุ่ม
อยู่นำยายทุ่มติเอายายใบกับยายทุ่มบ่ได้อยู่นำกันติ
เออ บ่ ยายใบนั่นอยู่กับปู่ดำ ยายทุ่มอยู่พุ่นอันพุ่นทางใต้พุ่น ยายทุ่มทางอันขึ้นพุ่น เพิ่นว่าทางขึ้นเพิ่นได้อยู่ภูเขาพุ่นเด้
โอ้ยายทุ่มนี่อยู่กับภูเขา
เอออยู่ทุกอันทางขึ้นวัดใต้พุ่นมาทางใต้พุ่นเพิ่นว่าเฮียก็บ่ฮู้ดอกมันถึงว่าจั่งซั้น
โอ้
มาทางใต้ทางขึ้นพุ่นแหมทางภูขาวพุ่นแหม
โอ้ทางภูเขา เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่คนละหม่องบ่แม่นติปู่ดำกับปู่ขาวนี่
เพิ่นว่าทางขึ้น เป็นคนละหม้องติ
โอ้เข้าใจแล้วซั่นน่ะปู่ขาวนี่อยู่พูนอยู่วัดพันแสน
ภูขาวนั่นอยู่ทางขึ้น บ่ฮู้
เออ
นี่ล่ะ
แต่ว่าเฮียงบ่ฮู้แต่ว่าพ่อไหวฮู้ว่าเพิ่นอยู่วัดพันแสนกับแม่ใบ กับกุมารแม่นบ่
อืม
เออ เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นอยู่นำกัน แต่ว่า
มาอยู่นำกัน
จังไดคือเคยได้มาพร้อมกันบัดนี้
เพิ่นก็มาหากันไปไปมาๆแหม
โอ้มันเที่ยวไปเที่ยวมามันอยู่ใกล้ๆกันเนาะหันบ่หันเนาะบ่ไกลกันปานใด
ยายทุ่มกับยายใบเนี่ยมันก็เป็นพี่น้องกันเนาะ
เออ ยายทุ่ม กับปู่ดำ
ยายทุ่มกับปูขาว
โอ้ยายทุ่มกับปู่ขาวเออ
ยายใบน่ะกับปูดำ
ยายดำยายใบอยู่กับปู่ดำ
เออ
อยู่ถ้ำงูจงอางครับพี่ครับผม
ยายใบน่ะอยู่ทำงูจงอาง
เพิ่นปู่ดำเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ว่าให้ทำงูจงอางทำงูดำใหญ่ว่าซั่น
เออทำงูไงงูใหญ่นั่นล่ะเพิ่นบอก
เออ เออเพิ่นเว้ามาตะกี้เนาะก็จำได้ครับคล้ายคาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพ่อไหวไปดูอยู่ว่าซั่น ไปทำงูดำใหญ่หั่นน่ะเห็นไปดูอยู่ว่าซั่นว่า พ่อไหวก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นอยู่หั่นเอิ้นแต่ถ้ำงูจงอางก็บ่ทันได้ไปจักเที่ยครับพี่ครับผมมีโอกาสสิได้พา FC ไปเบิ่งอยู่ดอกว่าถ้ำงูจงอางถ้ำงูใหญ่หั่นนะครับเนาะงูดำใหญ่หั่นครับพี่ครับผม แล้วก็สิไปแวะหา
บ่ไปเทื่อ
บัดนี้แม่ใบเพิ่นมาเพิ่นบอกอีหยังบัดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นอันนั้น ได้โดนนั่นล่ะเพิ่นนั่นบ่ได้มาให้งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้อยู่เด้
อ๋อ ติ
งวดที่แล้วเพิ่นได้เลขสามตัวเด้พ่อไหว
เอาเพิ่นคือบ่มาบอกซั่นน่ะ
เพิ่นบ่ได้มาบอก เพิ่นบอกคนอยู่พุ่นอยู่อันถ้ำน่ะ
อืม
เขาได้กันอยู่
อ๋อ
แม่เขียนใส่อันหินให้เขาเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
น้ำหินว่าซั่นว่า ว่ากันได้กันอยู่ในนางแล้วว่า แม่เขียนใส่962แล้วว่า
อ๋อ โอ้
เขาได้ทั้งสามตัวเลยแล้วว่า
เออ
บัดนี้คือบ่บอกลูกแม่แล้วว่าซั่นแม่ก็ย้านบ่ออกแม่ก็เลยบ่ได้มาว่าซั่น
ว้ายบัด
บักขี้ดื้อมันก็บ่มาหาแม่จักเทื่อว่าซั่น
เออ
มาหาเลยแล้วว่าบ่ไปหาเลยจักเทื่อแล้วว่าบักขี้ดื้อแล้วว่า
อื ม
ว่าถุงเงินบ่ไปคันไปได้สิได้เลขสามตัวมา
เออ
บัดนี้เราก็เลยว่าอันลองสิเบิ่งนั่นล่ะแล้วว่าสิแม่นบ่แม่นแล้วว่า
อืม
แต่ว่าแม่ก็เขียนไว้หินนั่นล่ะแล้วว่าเอามีคนไปเบิ่งแล้วว่า
อ๋อ
เราเขียนอัน นั้น990แล้วว่า
โอ้ของแม่ใบนี่990
เออ990นั่นล่ะแล้วว่าของแม่แล้วว่า
เออ
990แล้วว่า
อืม
ระวางซั่นล่ะ
เอา
แต่หมดที่แล้วเราก็บอกอัน962แล้วว่า
เออ
วันนี้เราว่าอัน990แล้วนางแล้วว่า ระวางสั่นละเราบอก
เออ
990แล้วว่ะ
อืม
มันคนละตัวไปทั่วที่
เอ้าคือคนละตัวแต่แล้วบ่คือกันได้แล้วบัดเนาะ
เออ
เอาเพิ่นเว้าว่างใดก็เอาไปจั่งซั้นล่ะตามเพิ่นเว้าหั่นล่ะ
990 เออ
ของยายทุ่ม
ของยี่ทุ่มเล่าอิหยังอัน 651บ่
หก 651ของยายทุ่ม
ของยี่ใบน่ะ990แล้วว่ะ
เออ ห่วย คือคนละตัวเนาะบัดนี้ได้สิมีเงินซื้อเนาะ FC เอ้ยบัดนี้
มันคือบ่คือกัน
มันก็บ่เป็นหยังดอกเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อทั้งหน้าก็ได้ทั้งหลังก็ได้ครับ FC ครับผม มันเป็นได้ทั้งเลขหน้าเลขท้าย แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นบ่มาเลขหน้าเลขท้ายเด้เพิ่นมาคันมาตรงๆเด้
ของยายตรงๆ
มาเลขบนหมดเด้
ของยายใบนั่นของยายทุ่มคือกันของยายทุ่มแล้วก็สองตัวเลย
เออของยายทุ่มนี่ก็สิมาสองตัวเป็นสองตัวของยายใบก็เป็นสองตัว
ของยายทุ่มแต่ของยายใบบ่เคยบอกถึงจักเทื่อ
ฮะ
ของยายใบเราบอกบ่เคยได้จักเทื่อเลยบ่เคยบอก
โอ้ยายใบนี่บอกบ่ค่อยถูกติ
เราบ่เคยได้บอกจักเทื่อได้ล่ะ
โอ้เราบ่ค่อยได้บอกเลข
เออ
คันบอกถูกโลด
มันจะมีมันบอกเลขว่าซื้อจักเทื่อได้ล่ะ
เออ
แต่มันมาบอกว่าเราซื้ออันเราบอกเขานั่น6อัน962นั่น
เออ
เราว่า
มันบอกเขางวดหันคือบอกถูกกันทั้งสามตัวพุ่นน่ะ
เออมันนี่สามตัวมันบอกตัวนี้990แล้วว่ะ
โอ้
เราว่า
99 990ก็ตัดออกก็มี
90 99
9009 6006คือเก่าก็เป็น 690คือเก่า
เออ อืม
960คือเก่าครับแม่นนั่นเอาหัวขึ้นหัวลงก็ได้
99เราไป
เออ อย่าไปตีเอาหลายตัวหลายตัวตีเอาแต่ตัวมัน
สอง
อันนี้ล่ะ ครับเป็นเลขของยายใบ
ของยายใบ
กับ คลิปแรกเป็นของยายทุ่มคลิปที่สองเป็นของยายใบเพราะเว้าใส่กันหลายมันสิหลายเนาะครับเนาะ FC ครับผมเฮาแยกคลิปไว้แต่ว่ารวมในคลิปไลฟ์สดนี่ครับสิรวมไปเรื่อยครับ FC ครับผม FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ฟังแม่เฮียงเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วก็แคปหน้าจอไว้เพราะว่าพอไหวนี่ก็
ไปคนละใบ มันคนละใบเลย
รอแม่เฮียงเพิ่นสิสื่อสารมาอย่างเดียวขอเพิ่นเว้าจังใดเนาะครับเนาะเฮาเว้ากับเพิ่นบ่ได้ บ่ฮู้ บ่ได้ยินแต่ว่าแม่เฮียงเพิ่นได้ยินเบิดครับพี่ครับผมคุยกันเว้ากันคือคนธรรมดาล่ะ บัดเห็นกันก็เห็นคือคนธรรมดานะว่าซั่นครับพี่ครับก็สิว่าที่ มีโอกาสเนาะครับเนาะสิได้ไปถ้ำงูดำใหญ่กับอันไปวัดพันแสนครับพี่ครับไปหาปู่ขาว แม่ทุ่มไปหายายใบ ปู่ดำเพิ่นอยู่บ่ไกลกันปานใดครับพี่ครับหากมีเวลาว่างแล้วพอไหวก็สิพา FC ไปชมบรรยากาศนำเด้อครับเด้อเพราะว่าออกพรรษาแล้วเราก็สิไปได้ครับพี่ครับผมอยู่ในพรรษาหั่นก็ ไปได้อยู่ดอกแต่ว่าทุนนำพันมีครับพี่ครับผมเอาตัวเลขแนวทางของแม่ทุ่มครับพี่ครับผม เออบาดนี้เฮ็ดจังไดล่ะ
อิหยังอ่ะ
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนของแม่ทุ่มเขียนต่างหากก่อน เพราะว่ามันสิรวมอยู่ในคลิปเดียวกันเลย 9990
ของยายใบ
โอ้ของแม่ใบ 990แม่ใบ 990 นะครับเด้อซีครับผม เอานี่ครับเอาตัวน้อยๆอย่างซี่แล้วว่าต้องตัวใหญ่ตัวใหญ่หรอกครับแต่ว่ากระดาษน้อยๆนะครับเนาะเป็นของ แม่ใบเดี๋ยวเอาไว้สิไปแยกใส่ทีหนึ่งนะครับเด้อ 990
16 51
ครับผม แล้วก็อย่าลืมเอาหัวขึ้นหัวลงคือ 690 มันก็สิไปตรงกับของมัน แม่สินเฮียนอีกเด้นี่ คันเอาหัวขึ้นหัวลง 960 นี่ 609 อันนี้นี่ครับ FC ครับผม เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปนี้เป็นของ แม่ใบครับพี่ผมคลิปสั้นนะครับเด้อคลิปสั้นของแม่ใบครับพี่ครับผม ขอให้ที่แยกคลิปไปต่างหากนะครับเนาะมันค่อยบ่สับสนกันครับพี่ครับนะ ส่งมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม